ถ้าคุณไม่มีนิสัยชอบปิดประตูแบบลวกๆ สามารถติดตั้งบานพับแบบสปริงปิดเองได้ที่ประตู ยึดด้วยสกรู สองสาม ตัว ประตูจะปิดโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเข้าประตู นี่คือประตูอัตโนมัติที่ใกล้ขึ้น ติดตั้งประตูปิดเองที่ประตู บานพับเดิมไม่ต้องถอดประกอบ วิธีนี้ทำให้คุณไม่ต้องปิดประตูเมื่อเข้าและออก มันจะปิดประตูโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณไม่ต้องการปิดประตู เปิดประตูแล้วมันจะล็อกอัตโนมัติ สะดวกมาก ติดตั้งบานพับสปริงยึดแบบปิดเอง ติดตั้งง่าย ยึดเข้ากับกรอบประตูและบานประตูด้วยสกรู สองสาม ตัว จากนั้นประตูท้ายจะปิดโดยอัตโนมัติ มีสิ่งประดิษฐ์ที่ดีเช่นนี้ ติดตั้งที่ประตูที่สามารถ บานพับสำหรับประตูปิดเอง ของเดิมไม่ต้องรื้อ คุณจึงไม่ต้องปิดประตูเวลาเข้าออก มันจะปิดประตูโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณไม่ต้องการปิดประตู เปิดประตูแล้วมันจะล็อกอัตโนมัติ หากไม่ต้องการปิดประตูก็สามารถล็อกประตูได้ เก้าสิบ องศาเช่นกัน ปิดอัตโนมัติ บานพับสปริง สี่ นิ้ว สะดวกสุดๆ เหมาะสำหรับประตูทุกชนิด ประตูปิดอัตโนมัติ สำหรับครอบครัวที่มีเด็ก การติดตั้งง่ายสุดๆ ซื้อตอนนี้และรับราคาพิเศษ ป้องกันงูแมลงและหนูแอบเข้าบ้าน